กายภาพบำบัดง่ายๆอีกแล้วนะคะน้องชัดสวัสดีค่ะ วันนี้น้องชัดก็จะเข้ามาแจมด้วยนะคะ ในส่วนวันนี้นะคะฟ้าก็จะมาแลกเปลี่ยน สำหรับคนไข้ที่ผ่านการตัดขานะคะ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุ อะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรืออุบัติเหตุ หรือมีแผลติดเชื้อหรือว่าเกิดเนื้องอกอย่างนี้นะคะ ก็ ถ้าผ่านการตัดขาแล้วก็ต้องเตรียมตอขาเพื่อทำขาเทียมนะคะ การตัดก็มีหลาย เขาเรียกอะไรหลายส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดตรงข้อเท้านะคะ ตัด ใต้เข่า ตัดผ่านเข่า หรือว่าตัดเหนือเข่านะคะ ก็แล้วแต่คุณหมอพิจารณาว่าส่วนไหน ส่วนสาเหตุการตัดเราจะไม่ได้พูดถึง เราจะเป็นการเตรียมตอขานะคะ ฟ้าผ่านการอบรมนะคะ มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ มาแล้วนะคะ ในการที่จะประเมินแล้วก็ดูแลคนไข้ ที่ตัดขานะคะ เพื่อที่จะใส่ขาเทียมได้ง่ายๆนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเราต้องดูแลตอขา ดูแลแผลที่ตอขานะคะตัดมาช่วงแรกๆคุณหมอก็จะสั่งไปล้างแผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ ก็เราจะดูแลแผลกัน จนกว่าแผลจะหายนะคะ แล้วก็ จะมีการพันตอขา ซึ่งคนไข้หลายคนไม่ทราบนะคะ ว่าต้องพันตอขาเนาะ ก็จะทำให้มีปัญหาคือพอจะใส่ขาเทียมใส่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการพันตอขานี่ถือว่าเป็นความสำคัญอันดับ ต้นๆเลยนะคะฟ้าก็ทำคลิปการพันตอขาเทียมไว้หลายคลิปเหมือนกันนะคะ คนไข้ต้องพันตอขา ส่วนวิธีการพันเราก็ไปดูได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ทีนี้ เราพันตอขาพันตอนไหนก็คือคุณหมอเขาจะสั่งนะคะ ว่าเราพันตอขาเอาจริงๆบางแห่ง มีคนไข้บางคนบอกว่าอาจจะเป็น คนไข้เยอะแล้วคุณหมอลืมหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ คือไม่ทราบว่าตรงนี้ต้องพันตอขานะคะ จริงๆต้องพันตอขา หลังจากที่ตัดออกมาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าพันตอขาดีๆ ขาจะไม่บวมนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้ตรงตอขานะคะ มันมีลักษณะแบบ เรียว เรียวแล้วก็ เขาเรียกอะไร มันจะได้ส่วนในการใส่ตอขา นึกออกไหมคะ คือถ้าตัดแล้วคือมันได้รูปที่เป็นลักษณะทรงกรวยขึ้นมา เหมือนถ้าตัดใต้เข่าแล้วมันทรงกรวยขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือจะดีนะคะ แต่ว่าถ้าตอขาข้างล่างมันบวม แล้วข้างบนมันเล็กแบบเนี้ยคือจะใส่ไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ ตอขานะคะ อันต่อมาก็คือ การดูแลข้อต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสะโพก หรือข้อเข่านะคะ ข้อสะโพกเนี่ยคือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฟาพาคนไข้ไปทำขาเทียมนะคะ คือเป็นการออกหน่วยนะคะของมูลนิธิขาเทียมนะคะ ในจังหวัดอุดรเนี่ยนะคะ ก็คือพา หลายอำเภอที่พาไปแล้วไม่ได้ทำนะคะ ไม่ได้ทำแล้วก็อาจารย์หมอก็อธิบายว่าคนไข้มีภาวะ ข้อสะโพกติดนะคะ ข้อสะโพกติด เราดูยังไงว่าข้อสะโพกเราติดหรือเปล่าก็คือ ให้เรานอนนะคะ แล้วก็กอดเข่า ข้างที่ไม่ได้ตัดนะ กอดชิดอกแล้วคือขาอีก ข้างหนึ่งขาที่ตัดนะคะมันจะเด้งขึ้นมา จริงๆมันไม่ควรจะเด้ง มันไม่ควรจะเด้ง มันควรจะลาบไปกับพื้นเลย อันนี้ก็คือข้อสะโพกไม่ติด แต่เมื่อไหร่ที่เรางอเข่าชิดอกเนี้ยค่ะ แล้วขาอีกข้างนึงมันเด้งขึ้นมา เกิน10องศานะคะ เกิน10องศา คุณหมอจะไม่ทำขาเทียมให้นะคะ เป็นความน่าเสียดายมากเลยนะคะ ที่แบบไม่ได้ออกกำลังกายไว้นะคะ ไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อไว้ ก็คือ นึกออกไหม เวลาตัดขามาเสร็จแล้วค่ะ ก็คือมีแต่นั่งรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะ ท่าทางส่วนใหญ่มันจะเป็นท่านั่งเนาะ แล้วก็คือแบบยืนไม่ได้ ก็เลยจะทำให้ข้อสะโพกมันติด เพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังกายนะคะ ในท่านอนคว่ำนะคะ นอนคว่ำจำไว้นะคะ นอนคว่ำแล้วก็ยืดนะคะ อาจจะให้ญาตินะคะ จับตรงเข่านะคะ ยืดขึ้น นอนคว่ำแล้วก็จับลองจับแล้วก็ยืดขึ้น เพื่ออะไร เพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ กล้ามเนื้อหน้าขาตรงนี้มันไม่ติดนะคะ พอไม่ติดมันเหยียดตรงได้ เราก็สามารถที่จะใส่ขาเทียมลงไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้อสะโพกมันติดมันจะเป็นลักษณะนี้ ถึงใส่ขาเทียมลงไปอะค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะเดินได้ เพราะว่า ข้อต่อมันติดอยู่ มันเคลื่อนไหวไม่ได้นะคะ มันเหยียบตรงไม่ได้ มันรั้งอยู่ คือกล้ามเนื้อตรงหน้าขาตรงขาหนีบมันรั้งอยู่นะคะ มันตึงนะคะ มันตึง หรือว่ามันถ้าเป็นภาษาทางการแพทย์ก็คือมันไทนะคะ กล้ามเนื้อมันไทนะคะ มันตึงนะคะ เพราะฉะนั้นมันแก้ได้นะคะ ในท่านอนคว่ำบ่อยๆนะคะ นอนคว่ำบ่อยๆ ให้นอนคว่ำทุกวัน นะคะ เวลายืดกล้ามเนื้อก็คือให้ญาติ หรือตัวเองก็ได้แบบนอนคว่ำแล้วก็ ค้างไว้นะคะ ค้างไว้ ถ้ามีคนดึงให้ก็ค้างไว้ประมาณ15วินาทีแล้วก็ผ่อน ประมาณ 20-30 ครั้งเช้าเย็นนะคะ จะไม่มีปัญหาข้อสะโพกติด โอเคนะคะ ถ้ามีข้อสะโพกติดก็ ทำตอขาไม่ทำไม่ได้นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ เวลาที่เราจะไปใส่ขาเทียมก็คือเราประเมินได้นะคะว่า แผลตะเข็บข้างนอกเนี่ยมันอาจจะดีแล้วนะคะ มันอาจจะดีแล้ว แต่ว่าถ้าเรากด นะคะ กดตรงตอขาด้าน กดตรงตอขาแล้วมันยังแบบเจ็บมันยังปวดอยู่อันนี้ก็ยังคุณหมอก็ยังจะไม่ทำให้นะคะ ก็คือมันต้องกดแล้วไม่เจ็บนะคะ กดแล้วไม่เจ็บนะคะ ส่วนกระบวนการทำขาเทียมตอนนี้ก็ สามารถทำได้ทุกจังหวัดนะคะทำได้ทุกจังหวัด ให้เราประเมินตัวเองนะคะ อันนี้คือช่องกายภาพง่ายๆนะคะฟ้าก็จะสอนหลักการง่ายๆเนาะ อันแรกคือดูตอขา นะคะ ดูตอขา ดูตอขามีแผลไหมนะคะ มีแผลไหม พันผ้านะคะ การพันผ้านะคะ การออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ตอขาที่สมบูรณ์นะคะ ตอขาที่สมบูรณ์คือตัดสั้นหรือตัดยาวเนี่ย ถามอาจารย์ว่ามันมีผลไหม อาจารย์บอกไม่มีผล แต่ว่าตอขาต้องสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ก็คือ ไม่มีแผลเปิดนะคะ กดแล้วไม่เจ็บ มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็น ท่ายกงอ ท่ายก ท่าหนีบ ท่ากลาง ท่า ดึงขาไปด้านหลัง ก็คือกล้ามเนื้อต้องพร้อมนะคะ อันนี้ฟ้าก็มาฝากไว้นะคะ ส่วนท่าทางการเดินหรืออะไรช่างกายอุปกรณ์ทุกคนผ่าน การอบรมนะคะ ซึ่งช่างกายอุปกรณ์เขาจะทำให้เราได้นะคะ ซึ่งขาเทียมทุกวันนี้ก็ บางคนใส่ขาเทียมคือมองไม่ออกเลยนะคะ มองไม่ออกเลยว่า คือเป็นคนพิการนะคะ มองไม่ออกเลย เพราะว่าเขาแบบเดินสวยมากนะคะ เขาเดินสวยมาก แล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะคะฟ้านะคะ ช่องกายภาพบำบัดง่ายๆก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ มีโอกาสได้สัมภาษณ์คนไข้หลายคนนะคะ ก็แบบถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนที่ตัดใหม่ๆ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีภาวะซึมเศร้านะคะ คือรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราต้องเจออะไรแบบนี้ แล้วทำไมคนอื่นไม่เจอ นะคะ แล้วก็ได้พอผ่านไปสักระยะหนึ่งอาการซึมเศร้าก็ดีขึ้น แล้วก็ บางคนนะคะก็ สร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะ สร้างกำลังใจก็มีกำลังใจกลับคืนมา แล้วก็สามารถทำอาชีพทำงานได้นะคะ บางคนเป็นที่ฟ้าพาไปนะคะ เป็นช่างนะคะ รายได้เดือนหนึ่ง 60,000 70,000 นะคะท่านผู้ชม ก็คืออย่างฟ้าเองรายได้ยังไม่ถึงขนาดนั้น เงินเดือนยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าคนพิการนะคะ ขาขาดนะคะ มีรายได้นะคะ มีรายได้สร้างอาชีพได้นะคะ แล้วก็มีความสามารถนะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือสามารถที่จะขับรถแทรกเตอร์นะคะ ในการอัดก้อนฟางทำนาอะไรแบบเนี้ยนะคะ สามารถทำได้นะ ปีหนึ่งรายได้หลายแสนบาทนะคะ เพราะฉะนั้นฟ้าก็อยากจะให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่ตัดขานะคะ อย่าหมดกำลังใจนะคะ เราหมดไปแค่ส่วนเดียว ส่วนที่เหลือเรายังมีอยู่ เราฝึกแล้วก็เรากลับไปใส่ขาเทียมนะคะ เราต้องปฏิบัติตัวตามที่แนะนำนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงนะคะ แล้วก็ประสบการณ์จากการทำงานมา 10 กว่าปีที่เจอคนไข้นะคะ ก็เอามาย่อยให้ฟังง่ายๆนะคะ แค่ 2-3 ข้อที่เราต้องปฏิบัติตัวนะคะ ทวนกันอีกนิดนึง อันนึงดูตอขาพันผ้า อันนี้อย่าลืมนะคะ พันผ้า พันผ้านะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่าให้ข้อติดนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรง เตรียมใส่ตอขานะคะ ไม่มีอาการปวดอาการบวม อันนี้เวลาเราไปทำเราจะได้ไม่เสียเวลานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องกายภาพบำบัดง่ายๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะน้องชาดมาปิดคลิป มาเปิดคลิปแล้วปิดคลิปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ <laughs>